สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ก็มาเจอกับบีวีไลฟ์สไตล์อีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า เดินอยู่ในป่าเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่แหละ อ่าสูดอากาศออกซิเจนเนาะจ้าพี่น้องจ้าคือมักย่างเนาะจ้าย่างไปเรื่อยๆ แล้วก็บ่แม่นว่าสิมีแต่เฮาย่างสินะจ้าอันคนอื่นเพิ่นก็มาย่างคือกันเนาะจ้ามาเดินพาหมามาออกกำลังกายพาหมาย่างสิเนาะจ้ะเพิ่นกับส่วนมากถ้าเป็นหน้าหนาวถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จังสิบ่จะหน้าหนาวหรือหน้าร้อนหรือหน้าฝนเพิ่นก็สิออกกำลังกายเนาะจ้ะบ้านนี้บีก็บ่เข้าใจกันเนาะจ้ะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนั่นแหละออกกำลังกายดีต่อสุขภาพเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าจะได้ไม่เจ็บ จะได้เจ็บสิได้อ่าบ่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเกิดว่าร่างกายเฮาอันแข็งแรงเฮาก็สิมีอายุยืนยาวเนาะจ้ะว่าง่ายเนาะเออนั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้บีก็พาหมามาย่างมากับเด็กแก่งคือกันแหละคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเสาร์ที่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะเนาะก็ม่วนอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะพามาเดินชมบรรยากาศประเทศเยอรมันเนาะจ้ะป่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะเพิ่นคือมักไปย่างป่าผัดชีวาจังซี่นะจ้ะพี่น้องถนนหนทางมันก็ดีนะจ้ะนี่แหละถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกถนนก็จะแห้งป่าก็จะสีเขียวงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่แต่แต่ว่าบ่งามคือยามร้อนจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะถนนหนทางมันก็ดีจังซี่เลยจ้ะปั่นจักรยานส่วนมากเพิ่นสิมักปั่นจักรยานเสือภูเขาจังซี่วิ่งสิวิ่งออกกำลังกายจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนั่นแหละเดี๋ยวบีสิให้เบิ่งชมบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้องวันว่างๆบ้านอากาศสบายๆแต่ว่าหนาวนะจ๊ะประมาณ หกเจ็ด องศานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าพอเวลาเฮาออกกำลังกายแล้วเหงื่อเฮาก็ออกจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเฮาก็สิมีแรงสิสูดอากาศออกซิเจนสูดอากาศข้างนอกจังซี่นะจ๊ะบ่แม่นว่าหนาวแล้วก็สิอยู่แต่ในบ้านบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเราอยู่แต่ในบ้านน่ะแล้วเฮาสิเมื่อยจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้สูดอากาศออกซิเจนข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะจะทำให้เราเหนื่อยนั่นแหละอยู่หนาวคือบ่อยู่ในบ้านภาษีจ้ะอยู่ในบ้านก็อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าอยู่หลายมันก็บ่มีแรงเนาะจ้ะเพิ่นก็สิเหนื่อยตลอดเนาะประมาณนี้จ้ะจ้ะพี่น้องจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะฝากไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำวิดีโอต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ธรรมชาติสวยงามมากๆจ้ะพี่น้องจ้าเสาร์อาทิตย์ก็สิมาประมาณนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องจ้าย่างเล่นอยู่ในป่าพูนถนนหนทางก็ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้าคนหลายเนาะบ่แม่นคนหลายดอกก็มีคนมาแล่นมาย่างออกกำลังกายจ้ะเฮาย่างมาเมื่อยๆเพิ่นก็มี <laughs> อันโต๊ะให้นั่งเนาะจ้ะโต๊ะให้นั่งพักแล้วก็เป็นถังขยะพุ่นเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดไว้ดีอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่เฮาก็สิย่างต่อไปพุ่นเห็นบ่ทางหน้าก็มีคนย่างจ้ะพี่น้องจ้ะมาย่างป่ามาเดินสูดอากาศออกซิเจนหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะใครอยากมาก็มาย่างได้ทุกคนทุกแนวทุก <laughs> อันจ้ะนั่นละพาหมามาย่างพาออกอ่าออกกำลังกายเนาะจ้ะคนย่างหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะคนย่างตลอดเนาะเพิ่นเลี้ยงอันนี้ไว้นำจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่ในป่าได้เนี่ยจ้ะพี่น้องบีมันย่างป่าละมื้อเนี่ยมันย่างเล่นเนาะคนหลายหลายอากาศหนาวเด้อจ้ะแต่ว่าบีมันย่างสูดอากาศออกซิเจนเนาะจ้ะเบิ่งตาฮักตาฮักฮอดเออหนาวเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ได้เนาะดูสิพี่คิดว่าเพิ่นล้อมยังเพิ่นล้อมอันรั้วอันนี้เนาะจ้ะเป็นเส้นเป็นเส้นนี่คือสายไฟเนาะพี่ก็ได้ย่างมาฮอดแยกจังซี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วบัดนี้ถ้าเกิดว่าเฮาย่างมาแล้วเฮาบ่ฮู้จังซี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็สิมีป้ายแบบนี้ให้ตลอดเลยเด้อจ้ะพี่น้องมีป้ายบอกทางเจ้าสิไปไสจังซี่นะจ้ะเนาะป้ายบอกทางตลอดจ้ะมีป้ายบอกทางแบบนี้ตลอดเนาะว่าจะไปไหนไปไหนอะไรยังไงอันนี้ก็อยู่ในป่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็สิมีแผนที่แบบนี้บอกให้เนาะมีหมอกบอกหมดเลยอันนี้ก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าเนาะจ้ะเพิ่นก็บอกบอกรายละเอียดจังซี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบหินนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเป็นเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังเป็นที่เพิ่นรักษาไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ในธรรมชาตินะจ้ะพี่น้องจ้ะก็สิมีตัวอันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าหยังเนี่ยพี่ก็บ่จักเนาะนี่แหละก็สิมีนกมีหยังนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะตามธรรมชาติเนาะจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวพี่สิพามาเบิ่งบ้านผึ่งเนาะบ้านผึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เนาะผึ่งเพิ่นก็สิเข้าไปอยู่ในอ่าในเป็นรูเป็นรูน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะเขาเอิ้นบ้านผึ่งเนาะบ้านผึ่งบ้านแตนเนาะบ้านเฮาก็ได้เนี่ยเพิ่นก็สิมีบอกเพิ่นก็สิมีเขียนจังซี่เนาะจ้ะ Für Menschen und Natur.